สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ควินพามาชมแตงหนูนะคะ ขึ้นเต็มรั้วค่ะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่มากเลย นี่ค่ะเพื่อนๆลูกโตๆเลยลูกโตๆมากเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ลูกดกมากเลย บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่นะคะ เป็นบ้านใหม่ละค่ะ แต่ว่าไม่มีคนอยู่นะคะ เมื่อก่อนมีคนมาเช่าอยู่ค่ะ เดี๋ยวนี้เขารื้อออกไปแล้วค่ะ หญ้าขึ้นเร็วมากเลยดูค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แค่สามเดือนนะคะ นี่ค่ะหญ้าขึ้นเต็มเลย เห็นไหมคะ ต้นตำลึงก็แข็งแกร่งมากเลยนะ นั่นค่ะ ต้นเขา อันนี้ไม่รู้หญ้าอะไรเนาะ คล้ายๆกับต้นอ้อยค่ะ ตำลึงเต็มรั้วเลย คนไทยเรียก เรียกตำลึงใช่ไหมคะ แต่บ้านพี่ควินเรียกแตงหนูค่ะ แต่พี่ควินไม่กินนะเขาบอกว่ากินได้เนาะ ไม่เคยกินค่ะ ตำลึงดอกสีขาว ไม่รู้ต้นอะไรนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย เหมือนเหมือนแตงโมเลยนะคะ คล้ายๆแตงโมเนาะ เห็นไหมคะเพื่อนๆป่ารกมากเลย แถวนี้ก็มีนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you terima kasih kamsia.